เมื่ออธิษฐานนามาสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้าทุกข์
สี่สิบ วันอธิษฐานแห่งชาติ เยียวยาและพลิกฟื้น พันธกิจโครงการบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่หนึ่งเวียงพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ ร่วมกับเครือข่ายอธิษฐานอวยพรประเทศไทย ขอเชิญชวนพี่น้องคริสเตียนไทยทุกท่าน ร่วมพลังกันประกาศวาระแห่งการอธิษฐานอดอาหาร สี่สิบ วัน ทั่วประเทศไทย วันที่หนึ่งตุลาคม คริสตศักราช สองพันยี่สิบเอ็ด ข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันวันนี้มีชื่อเรื่องว่า มีฤดูกาลสำหรับคุณ พระวจนะธรรมของพระเจ้าจากพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่ง ได้กล่าวเอาไว้ว่า มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ ขอเชิญคุณผู้ฟังสดับฟังพระวจนะธรรมของพระเจ้า ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่แปด พระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อที่แปด มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ มีฤดูกาลสำหรับทุกสิ่ง และมีวาระสำหรับเรื่องราวทุกอย่างภายใต้ฟ้าสวรรค์ มีวาระให้กำเนิดและวาระตาย มีวาระเพาะปลูกและวาระถอนสิ่งที่ปลูกทิ้ง มีวาระฆ่าและวาระรักษาให้หาย มีวาระรื้อทลายลงและวาระก่อสร้างขึ้น มีวาระร้องไห้และวาระหัวเราะ มีวาระไว้ทุกข์และวาระเต้นรำ มีวาระโยนหินทิ้ง และวาระเก็บรวบรวมหิน มีวาระสวมกอด และวาระงดเว้นการสวมกอด มีวาระแสวงหา และวาระทำหาย มีวาระเก็บรักษาไว้ และวาระโยนทิ้งไป มีวาระฉีกขาดและวาระเย็บ มีวาระนิ่งเงียบและวาระพูด มีวาระรักและวาระเกลียด มีวาระสงครามและวาระสันติ คุณผู้ฟังครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับวาระและฤดูกาลจากกษัตริย์ที่ปราดเปรื่องที่สุดของอิสราเอลผู้ทรงนามว่าซาโลมอน ท่านกล่าวถึงวาระที่ดีและร้ายที่มนุษย์ทุกคนต้องพบ วาระและฤดูกาลเหล่านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้และการใช้ชีวิตอย่างแข็งแกร่งต่อไป ถ้าเราเข้าใจพระประสงค์ของพระเจ้าที่แฝงอยู่ในวาระและฤดูกาลเหล่านั้น ผู้ที่เข้าใจเขาจะสามารถใช้วาระและฤดูกาลจนประสบความสำเร็จ เราควรใช้ชีวิตให้มีคุณค่ามากยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีวิญญาณที่เป็นนิรันดร์ สัตว์เหล่านั้นมีชีวิตอยู่ตามสัญชาตญาณ นกนางแอ่นพอถึงฤดูหนาวก็บินไปสู่ดินแดนที่อบอุ่นกว่า แต่พวกเรารู้จักวาระและฤดูกาลต่างๆของเรา และสามารถใช้เวลาให้มีประโยชน์และเกิดผลดีแก่ชีวิตได้ตามสติปัญญาและความเข้าใจ เราควรเรียนรู้จักพระประสงค์ของพระเจ้าที่แฝงอยู่ในทุกวาระและฤดูกาล เพื่อเราจะได้รับบำเหน็จแห่งการใช้ชีวิตจากพระองค์ นี่คือภารกิจอีกอย่างหนึ่งของมนุษย์ ที่พระเจ้าทรงมอบให้แก่เรา นั่นคือการรู้จักบริหารวาระและฤดูกาลของตนเอง หนึ่งในความสำเร็จของเราคือการบริหารจัดการเวลา มนุษย์ทุกคนชอบความสำเร็จ แต่ก่อนความสำเร็จจะมาเยือนเรามักต้องผ่านฤดูกาลที่ยากลำบากมาก่อน เพราะความยากลำบากนั้นสร้างภูมิคุ้มกันให้แก่เรา ช่วยให้เราสามารถเก็บรักษาฤดูกาลแห่งความสำเร็จให้อยู่กับเราได้นานๆแม้ดาวิดได้รับความสำเร็จอย่างรวดเร็ว แต่ท่านไม่ได้ฉวยโอกาสคิดการใหญ่ ไม่คิดที่จะโค่นบัลลังก์ของกษัตริย์ซาอูล ไม่ลืมตัวเมื่อได้ยินเสียงยกย่องจากประชาชนชาวอิสราเอล เพราะท่านทราบว่า นี่ไม่ใช่เวลาของท่าน นี่ไม่ใช่พระประสงค์ของพระเจ้าในสถานการณ์นี้ แม้ดาวิดจะเคยได้รับการเจิมให้เป็นกษัตริย์จากผู้เผยพระวจนะซามูเอลแล้วก็ตาม แต่ดาวิดเดินกลับไปรับใช้กษัตริย์ซาอูลในพระราชสำนัก และรับใช้กษัตริย์ซาอูลด้วยความซื่อสัตย์อีกนาน ถ้าดาวิดไม่ได้ทำเช่นนั้น เราก็คงไม่ได้ยินชื่อเสียงของกษัตริย์ดาวิดที่ถูกจารึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์จนถึงทุกวันนี้ พระเจ้าทรงยินดีที่จะเป็นหุ้นส่วนในทุกฤดูกาลของคุณ ข้อพระคัมภีร์สรุปในวันนี้อยู่ในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อสิบเอ็ดความว่า พระองค์ทรงกระทำให้สรรพสิ่งงดงามตามวาระของมัน คุณผู้ฟังครับต่อไปนี้จะเป็นหัวข้อที่เราจะใช้เป็นแนวทางในการอธิษฐานอดอาหารร่วมกัน ในวันนี้คือวันที่หนึ่งตุลาคมคริสตศักราชสองพันยี่สิบเอ็ด หัวข้อที่หนึ่งมีเนื้อความว่า ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป ลูกจะทำความเข้าใจกับวาระและฤดูกาลในชีวิตของตนเอง แทนที่จะถามว่าทำไม ลูกจะถามพระองค์ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้นกับลูกเพื่อการดีอันใด ขอให้ลูกเข้าใจวาระและฤดูกาลจากพระเจ้าตลอดเวลา หัวข้ออธิษฐานในหัวข้อที่สองมีความว่า ขอให้เราทั้งหลายมั่นใจในการครอบครองและการควบคุมอยู่ขององค์พระผู้เป็นเจ้าด้วยความไว้วางใจและด้วยหัวใจแห่งการขอบพระคุณในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หัวข้อสำหรับอธิษฐานหัวข้อสุดท้ายหัวข้อที่สามมีความว่า ขอทรงนำคริสเตียนไทยทุกคน พี่น้องทุกคริสตจักรทั่วประเทศหลอมรวมหัวใจเป็นหนึ่ง พึ่งพาพระเยซูคริสต์อธิษฐานอดอาหารแสวงหาพระเจ้าร่วมกันในตลอดสี่สิบวันนี้ ขอให้ชีวิตของเราแต่ละคนจะได้รับการเยียวยาหรือฟื้นและนำการฟื้นฟูมาสู่ประเทศไทย ขอบคุณพระเจ้านะครับคุณผู้ฟังครับผ่านไปแล้วสำหรับหัวข้ออธิษฐานประจำวันอธิษฐานวันแรกของเราในวันนี้นะครับมีอยู่สามหัวข้อด้วยกันและข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้าในพระธรรมปัญญาจารย์บทที่สามข้อหนึ่งถึงข้อแปดที่เราศึกษาด้วยกันโดยใช้ชื่อเรื่องว่ามีฤดูกาลสำหรับคุณ ก็หวังว่าข้อคิดจากพระวจนะธรรมของพระเจ้านี้จะช่วยเป็นแนวทางให้กับคุณผู้ฟังที่จะได้ใช้เวลาในการรวมพลังอธิษฐานอดอาหารร่วมกัน สี่สิบ วันในวันนี้ซึ่งเป็นวันแรกนะครับและเชื่อแน่ว่าเราจะสามารถอยู่ร่วมกันไปจนถึงวันที่ สี่สิบ คือวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้ได้อย่างแน่นอนถ้าเราตั้งใจและอธิษฐานขอการทรงนำจากพระเจ้าแล้วทุ่มเทใจของเราสละเวลาของเราที่จะอธิษฐานต่อพระองค์ด้วยสุดจิตสุดใจของเรา แน่นอนว่าพระเจ้าจะอยู่กับเราและเสริมเรี่ยวแรงกำลังของพระองค์ให้กับเราทั้งหลายและเราจะได้เห็นคำตอบได้เห็นพระพรที่พระเจ้าจะทรงตอบในคำอธิษฐานทั้งหมดที่เราร่วมพลังกันอธิษฐานนะครับเอาละครับผมจะขอนำรายการนี้จากลาคุณผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าเสริมกำลังและอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกๆท่าน สวัสดีครับ
เมื่ออธิษฐานนามัสการอัญเชิญพระองค์ทรงเป็นประธาน แม้ต้องอดอยากก็จงทูลขอสิ่งที่จำเป็นประทานเพียงพอ ถ้าทุกข์ข่มเหงหรือมีโศกทุกข์จิตใจ บรรเทา ได้รับความสุข ถ้าทุกข์ทดลองจิตใจ เหนื่อยอ่อนจะได้บรรเทาเมื่อเฝ้า อ้อนวอน เมื่ออธิษฐานเราแสนยินดีคำทูลขึ้นถึงสวรรค์ทันที พระเยซูคอยรับคำอ้อนวอนประทานพระพรแก่ผู้เหนื่อยอ่อน เชิญเราเข้าเฝ้าต่อองค์พระเจ้าเชื่อคำสัญญา ที่ให้แก่เรา ถวายความกลัวถูกร้อนการงานพระองค์ทรงรับเมื่ออธิษฐาน เมื่ออธิษฐานเห็นอัศจรรย์ ได้การปลอบโยนเหมือนอยู่สวรรค์เปรียบเหมือนขึ้นไป ยอดเขาเกษมเห็นบ้านของข้านาอยู่รีบเร่ง อยากรีบเร่งไป เมืองสุขสำราญไปเฝ้า พระองค์ผู้อภิบาล ถวายสรรเสริญและรับพระพรเมื่อนั้นก็เสร็จสิ้นการอ้อนวอน